ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องสุขเมื่อเที่ยวและ EP 3 part ที่ 2 คลิปนี้ ขอเปิดด้วย Time Lapse ของบรรยากาศและวิวทะเลหมอกที่กำลังไหลในตอนเช้าที่ภูลังกากันก่อนเลยก็แล้วกัน ผมต้องขอโทษผู้ติดตามทุกๆคนมากๆที่คลิปใน part ที่ 2 ของการเดินทางออกมาให้ได้ชมกันช้าไปมาก เนื่องจากงานของผมช่วงปลายปีค่อนข้างจะเยอะเลยไม่มีเวลาที่จะได้ตัดคลิปและก็ลงเสียง ใน part ที่ 2 นี้เราจะพาทุกคนเดินทางกันต่อจากภูลังกาไปที่ผาฮี้ และเลาะชายแดนไปถ่ายรูปที่จุดเหนือสุดแดนสยาม และจะไปจบการเดินทางที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย โดยการเดินทางในคลิปนี้จะเป็นอย่างไรสามารถรับชมได้ในคลิปนี้เลยครับ
เป็นไงเมื่อคืนหลับสบายไหม
นอนไม่หลับหนาว <laughs> หนาวมากปะเมื่อคืนนี้ประมาณ15
อากาศ ใช่
องศา
นี่ขนาดตอนนี้ก็เกือบ2 โมงแล้วยังมีหมอกให้เห็นจางๆ
ก่อนออกจากที่พักก็ขอกินอาหารเช้าที่ทางที่พักมีให้ก่อนก็แล้วกัน พร้อมกับชมบรรยากาศและก็อากาศเย็นๆของภูลังกาในตอนเช้าไปพร้อมกัน โดยที่นี่จะมีข้าวต้ม ไข่ดาว ฮอทดอก ขนมปัง แล้วก็น้ำส้มไว้ให้นะครับในตอนเช้า จากคอมเมนต์ของคลิปที่แล้วที่ถามเรื่องราคาที่พักเข้ามานะครับ ผมก็ต้องขอโทษไว้ก่อนละกันที่ไม่ได้บอกไว้ภายในคลิป งั้นเดี๋ยวผมขอแจ้งไว้ในคลิปนี้เลยก็แล้วกันนะฮะ รูปแบบห้องพักที่ผมกับสายซ้อนเข้าพักก็คือ ห้องแบบ standard นะครับ ราคา 1,500 บาทต่อคืน พักได้ 2-3 คน โดยราคานี้ก็จะเป็นราคาที่รวมอาหารเช้านะครับ หมูกระทะต้องสั่งแยก หากใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดของที่พักโดยเข้าไปใน Facebook แล้วก็ค้นหาอิงหมอกโฮมสเตย์ภูลังกาได้เลยนะครับ เริ่มต้นออกเดินทางจากที่พักของเราตอน 8:30 น.โดยที่แรกที่เราจะแวะไปกันก่อนเลยก็คือร้าน Magic Mountain ภูลังกา ที่เป็นทั้งร้านกาแฟและก็ที่พักที่ต้องบอกว่าวิวสวยมากๆอีกที่หนึ่ง ที่เมื่อเรามาถึงที่ภูลังกาแล้วถือว่าต้องแวะ อากาศในตอนเช้าที่ภูลังกาวันที่ผมไปก็ยังถือว่าเย็นอยู่นะครับ ขี่รถชมวิวไปเรื่อยๆบรรยากาศสองข้างทางแถวนี้ก็พอจะมีดอกบัวตองให้ได้เห็นอยู่บ้าง จาก Google Map ระยะทางจากที่พักคืนแรกของเราไปที่ร้านกาแฟ Magic Mountain ห่างกันประมาณเกือบ 2 กิโลเมตร ใช้ระยะเวลาเดินทางก็ประมาณ 3 นาที
Magic Mountain
นี่คือบ้านพัก วันนี้วันจันทร์ ร้านปิดเหรอ
มาถึงที่ร้านในตอนแรกผมคิดว่าร้านปิด เพราะจากป้ายหน้าร้านบอกว่าหยุดทุกวันจันทร์ถึงวันอังคาร แล้วก็คิดว่าเป็นโชคร้ายที่คิดว่ามาวันธรรมดาแล้วคนไม่น่าจะเยอะ แต่ดันเจอร้านปิดไปอีก แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรวันนี้เขาถึงเปิดให้สั่งกาแฟได้ถึง 9 โมงเช้านะครับ แล้วก็สามารถนั่งชมวิวที่ร้านได้ จากที่คิดว่าโชคร้ายกลายเป็นโชคดีไปซะอย่างนั้น
เอาอะไรดีนะ เอาเป็น มอคค่าเย็นครับผม
โอ้โห
ถ้าเอสเย็นนี่เป็นกาแฟใส่นมป่ะครับ งั้นเปลี่ยนจากมอคค่าเป็นเอสได้ไหมครับ
แล้วก็เอา
เอสเย็นเป็น
Magic Coffee หนึ่ง แต่ตังค์เลยเนาะ
ทั้งหมด 240ค่ะ
เมนูที่ผมสั่งคือเอสเย็น ส่วนสายซ้อนผมก็สั่งเมนู signature ของที่ร้านคือ Magic Coffee ทีนี้หลายคนคงสงสัยว่า เพราะอะไรผมถึงถามที่ร้านก่อนว่าเอสเย็นที่นี่ใส่นมหรือเปล่า เมนูเอสเย็นย่อมาจากคำว่าเอสเปรสโซ่เย็น ทีนี้จริงๆแล้วเอสเปรสโซ่มันคือกาแฟสดที่สกัดออกมาเป็นช็อต กินแบบร้อนเท่านั้น และในต่างประเทศไม่มีเอสเปรสโซ่เย็น ถ้าผมเข้าใจผิดก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับ เพราะผมเคยไปสั่งกาแฟบางที่แล้วสั่งเอสเปรสโซ่เย็น บางร้านก็บอกว่าไม่มี บางร้านก็เป็นกาแฟช็อตผสมไซรัปมาให้ ผมก็เลยต้องถามก่อนเพื่อความชัวร์
เ
กาแฟมาแล้วค่ะ
ร้าน Magic Mountain ถือว่าเป็นร้านกาแฟที่วิวสวยมากๆอีกหนึ่งร้าน และก็รสชาติของกาแฟสำหรับผมถือว่าดีและอร่อยมากๆ บวกกับราคาไม่แพงมากจนเกินไป หากใครที่มาเที่ยวที่ภูลังกาผมก็ขอแนะนำร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านที่ไม่ควรพลาดเป็นอย่างมาก หลังจากที่กินกาแฟที่ร้าน Magic Mountain กันเสร็จก็ออกเดินทางกันต่อ จุดหมายหลักของเราในวันนี้คือการไปกินข้าวกลางวันที่หมู่บ้านผาฮี้ อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ที่อยู่เหนือสุดของแดนสยามของเรานั่นเอง เป็นหมู่บ้านที่ติดชายแดนพม่าและเป็นแหล่งผลิตกาแฟชั้นดีอีกที่หนึ่งของประเทศไทย โดยพวกเราออกจากร้าน Magic Mountain กันตอนประมาณ 10 โมงถึง 10 โมงครึ่งผมไม่แน่ใจ แต่ก่อนอื่นพวกเราต้องแวะเติมน้ำมันกันก่อนที่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา ระยะทางจากร้าน Magic Mountain ไปที่บ้านผาฮี้บน Google Map อยู่ที่ 193 กิโลเมตร เส้นทางที่วิ่งไปก็จะเป็นทางลงเขาที่มีความลาดชันไม่มาก แต่มีทางโค้งค่อนข้างเยอะจากร้าน Magic Mountain ไปจนถึงอำเภอเชียงคำนะครับ
250 บาท
ปั๊มนี้รถผมเติมไปทั้งหมด 250 บาท ระยะทางจากปั๊มที่แล้วมาถึงปั๊มนี้ก็ประมาณ 85 กิโลเมตร บวกกับตอนเติมน้ำมันจากปั๊มที่แล้ว
เติมไป 250 บาท
ก็เติมไม่เต็มถังดีเท่าไหร่ และก็มีการขี่จากที่พักในคืนแรกของเราลงไปหาซื้อของกินในหมู่บ้านอีกหน่อยก็เลยทำให้ ปั๊มนี้หมดเยอะเป็นพิเศษ เติมน้ำมันเสร็จก็ออกเดินทางกันต่อจากอำเภอเชียงคำมุ่งหน้าสู่ผาฮี้ อำเภอแม่สายโดยเส้นทางที่ใช้คือวิ่งบนถนนหมายเลข 1021 ตัดเข้าถนนหมายเลข 1074 และวิ่งต่อบนทางหลวงชนบทถนนหมายเลข 4071 เพื่อแวะอีกหนึ่งจุดที่สายซ้อนของผม request มานั่นก็คือจุดชมวิวตำบลไม้ยา อำเภอพญาเม็งราย เพื่อชมทุ่งดอกบัวตอง จุดนี้ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีทุ่งดอกบัวตองให้ชมนะครับ แต่อาจจะไม่เยอะเท่าดอยแม่อูคอจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ไกลเนาะ แต่ขี่เข้าไปตรงนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ อ๋อ ขี่ไหมล่ะ น่ะเข้าไปจอดข้างในไหมพี่เขาให้ไปจอดข้างในอ่ะ จอดข้างในดีกว่า อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ จุดชมวิว
ภาพหลังจากนี้อาจจะติดโทนสีเหลืองไปค่อนข้างเยอะนะครับ ผมต้องขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วย เนื่องจากตัวผมเองเนี่ยลืมปรับค่า white balance ของกล้อง GoPro จากเดิมที่ตั้งเป็น auto บวกกับใส่ ND filter ของกล้องอยู่ด้วย นั่นก็คือความสะเพร่าของตัวผมเองที่จอดรถเสร็จก็รีบลงไปถ่ายจนลืมดูการตั้งค่าต่างๆของกล้อง ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นข้อเสียอีกข้อหนึ่งที่ผมต้องปรับปรุงในครั้งต่อไป แต่ในคลิปนี้ผมก็พยายามที่จะเกลี่ยสีให้สีโทนเหลืองเนี่ยเหลือน้อยที่สุดนะครับ พวกเราอยู่ที่จุดชมวิวตำบลไม้ยากันได้ไม่นานก็ออกเดินทางกันต่อ ระยะทางจากจุดชมวิวไม้ยาไปถึงบ้านผาฮีบน Google Map ห่างกันประมาณ 100 กิโลเมตร แต่ใช้ระยะเวลาประมาณ 2 ชั่วโมงในการเดินทาง ทำให้เราต้องรีบออกเดินทางกัน เนื่องจากพวกเราไม่อยากไปถึงที่ผาฮีกันเกินบ่าย 2 โมง เพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้เข้าที่พักสำหรับวันนี้เย็นจนเกินไป ขี่รถกันมาได้สักแป๊บหนึ่งก็แวะเติมน้ำมันกันที่ปั๊มในอำเภอแม่จันก่อนที่จะขึ้นดอยตุงเพื่อมุ่งหน้าไปยังบ้านผาฮี โดยในปั๊มนี้รถผมหมดค่าน้ำมันไปทั้งหมด 230 บาท ระยะทางจากปั๊มที่แล้วมาถึงที่นี่ก็ประมาณ 130 กิโลเมตร หลังจากที่เติมน้ำมันเสร็จขี่ออกจากปั๊มมาไม่ถึง 3 กิโลเมตร ก็จะเจอกับทางแยกที่เลี้ยวซ้ายก็จะไปพระตำหนักดอยตุง หากตรงไปก็จะไปยังอำเภอแม่สาย พวกเราก็เลยเลี้ยวซ้ายเข้ามาและวิ่งบนถนนหมายเลข 1149 เพื่อจะเดินทางต่อไปยังบ้านผาฮี หมู่บ้านที่อยู่ติดกับชายแดนประเทศพม่า ถนนเส้น 1149 นี้ผมถือว่าเป็นถนนที่ขี่ได้สนุกมากๆอีกเส้นหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าถนนเป็นถนนลาดยางที่ถือว่าเรียบค่อนข้างมาก ยังไม่มีรอยหลุมบ่อบนถนนให้เห็นเท่าไหร่ ขี่ชมวิวเล่นโค้งกันทำให้ผมรู้สึกฟินใช้ได้เลยทีเดียว ซึ่งสามารถดูได้จากน้องซันนะครับที่ขี่ได้พริ้วและก็ดูท่าทางจะสนุกมากๆเลยทีเดียว หลังจากที่วิ่งบนถนนหมายเลข 1149 มาได้สักพักก่อนที่จะเข้าไปที่บ้านผาฮีเราก็จะเจอกับด่านตรวจของฐานปฏิบัติการดอยช้างมูบ และบริเวณนี้ก็จะมีจุดถ่ายรูปที่ถือว่าเป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่งก็คือสนามกีฬามิตรภาพไทยเมียนมา ที่มองไปเห็นวิวภูเขาของประเทศเพื่อนบ้านได้อย่างเต็มตาเลยทีเดียว พวกเราก็เลยตัดสินใจจอดรถแล้วก็แวะถ่ายรูป เก็บไว้เป็นที่ระลึกกันสักนิดหนึ่งก่อนที่จะเดินทางต่อไปยังบ้านผาฮี
เขาต้องตรวจตรวจบัตร เขาถามว่าไปไหน
มันจะลงไม่ได้เนาะ หมดพอดีแบตอะ1%
ขี่รถออกมาจากสนามกีฬามิตรภาพไทยเมียนมามุ่งหน้าไปที่บ้านผาฮี วิวของภูเขาประเทศเพื่อนบ้านก็ถือว่าสวยงามมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าสังเกตดีๆ ข้างทางด้านซ้ายก็จะมีรั้วลวดหนามวางเป็นแนวอยู่เป็นระยะๆ เพื่อป้องกันการข้ามแดนอย่างผิดกฎหมาย และก็แถวนี้เนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่คอยลาดตระเวนเพื่อเฝ้าระวังอยู่เป็นประจำ ในที่สุดเราก็มาถึงที่บ้านผาฮี หมู่บ้านนี้เป็นที่ตั้งของชุมชนชาวเขาเผ่าอาข่า ชาวบ้านที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะครับ ทั้งการปลูกใบชาและก็กาแฟ ซึ่งพวกเราก็จะไปลองกาแฟที่ถือว่าเป็นของขึ้นชื่อของที่นี่กันที่ร้านผาฮีวัลเล่ โดยทางที่จะลงไปที่ร้านกาแฟมีความลาดชันสูงมากๆ ต้องใช้ความระมัดระวังและก็ควรเช็คระบบเบรกของรถมาก่อนให้เรียบร้อยนะครับ รวมไปถึงเวลาที่จะลงไปยังด้านล่างของหมู่บ้านเนี่ย หากเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่มีเกียร์ควรใช้เกียร์ต่ำ แต่ถ้าหากเป็น automatic ระบบ CVT ต้องใช้ทักษะในการใช้เบรกและก็การเรียก Engine Brake ของรถในระดับหนึ่ง ในคลิปนี้ตอนลงเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเห็นว่าทางมันมีความลาดชันมากเท่าไหร่นะครับ
ตรงนี้ที่เขา เป็นชิงช้าแน่เลย ใช่ปะ แต่มันไม่มีแล้วนะ ใจเย็นวัยรุ่น อยากเล่นชิงช้า อยากเล่นชิงช้าซาน
ก็ผ่านที่วันนี้ครับ
ชันมากเลย อืม ใจเย็น มันชันมากๆเลย ได้เลยจ้า
ขี่รถกันลงมาจนถึงร้านผาฮี้วัลเล่ โดยระหว่างที่ผมหาที่จอดรถอยู่ ผมก็ให้สายซ้อนเดินลงไปที่ร้านก่อน เมนูแนะนำของร้านนี้เลยก็คงหนีไม่พ้นพิซซ่าสูตรของทางร้านที่อบด้วยเตาถ่าน กับกาแฟที่ถือว่าเป็นของขึ้นชื่อของที่นี่ หลังจากที่สั่งอาหารกันเสร็จก็เดินลงมาหาที่นั่งรออาหารที่ด้านล่างของร้าน ที่เป็นโต๊ะที่สามารถมองเห็นวิวภูเขาที่อยู่ด้านหน้า ราคาอาหารของที่นี่ก็ถือว่าไม่แพงนะครับ โดยพิซซ่าที่ผมสั่งไปเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 120 บาทเริ่มต้นนะฮะ ส่วนกาแฟถ้าผมจำไม่ผิดก็จะอยู่ที่ประมาณ 50-70 บาทแล้วแต่เมนู โดยที่ผมกับสายซ้อนก็สั่งพิซซ่ากัน 1 ถาดนะครับ แล้วก็ กาแฟคนละแก้ว กินพิซซ่าและกาแฟที่เป็นมื้อเที่ยงของเราเสร็จแล้วก็ออกเดินทางกันต่อเพื่อเดินทางไปยังที่พักของเราที่จองไว้ในคืนนี้ที่อำเภอเชียงของ ตอนนี้หากดูในคลิปก็จะเห็นทางที่เราขี่ขึ้นจากร้านผาฮี้วัลเล่นั้นมีความชันมากๆ เหมือนกับที่ผมได้บอกไปในตอนต้นว่าทางลงนั้นมีความชันที่ถือว่าชันมากต้องใช้ความระมัดระวังในการขับขี่ที่ค่อนข้างสูง หลังจากที่ขี่มาถึงป้ายบ้านผาฮี้ พวกเราเลือกที่จะขี่กันต่อบนถนนหมายเลข 1149 โดยถนนเส้นนี้คือถนนเส้นที่จะขี่เลาะชายแดนไทยพม่า โดยจะผ่านหมู่บ้านผาหมี ผ่านด่านตรวจป่าสัก แล้วก็ไป โผล่ที่ตลาดแม่สาย โดยจะมีทางอยู่ช่วงหนึ่งที่ต้องใช้ความระมัดระวังในการขี่ค่อนข้างสูง เพราะว่าเป็นทางลงเขา ระยะทางช่วงนั้นจะเป็นทางคอนกรีตที่แตก ข้างทางก็มีการโรยด้วยหินไว้ จากในคลิปผมเกือบที่จะเสียหลัก แล้วก็เกือบที่จะหลุดไปที่ barrier แต่เบรกไว้ได้ทัน ผมเลยเลือกที่จะให้สายซ้อนผมลงจากรถก่อน แล้วก็ตั้งหลักใหม่ก่อนที่จะขี่ลงต่อ ผ่านช่วงนั้นมาได้ก็จะเป็นถนนลาดยางที่สภาพค่อนข้างดีและทำให้เราขี่ต่อกันได้ง่ายขึ้น
ใจเย็นให้เขาลงก่อนนะ ไป ลงได้ปะ มันขึ้นตรงนี้ด้วยดิ ใจเย็นๆใจเย็น
หากผู้ชมท่านใดที่วางแผนจะมาเที่ยวที่บ้านผาฮี้ก็ขอให้ขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับ เนื่องจากทางลงมี ความลาดชันที่ค่อนข้างสูง แล้วก็ทางค่อนข้างที่จะขรุขระนิดนึง ลงมาถึงที่ตลาดแม่สายแล้วก็ขอขี่รถเข้าไปถ่ายรูปกับจุดเหนือสุดของประเทศกันสักหน่อย เพราะไม่ได้มีโอกาสและก็เวลาที่จะมากันบ่อยๆ วันที่พวกผมไปกันก็เป็นวันธรรมดานะครับ แต่ถือว่าคนค่อนข้างที่จะคึกคักมาก ทำให้เราจอดถ่ายรูปได้แค่ด้านหน้าของประตูข้ามแดนแม่สาย ไม่ได้ขี่เข้าไปถ่ายด้านในเหมือนคนอื่นๆ
อ๋อ แค่จอดตรงนี้ก็ได้มั้ง
มาถึงที่นี่แล้วก็ขอถ่ายรูปเก็บไว้ดูว่าอย่างน้อยครั้งหนึ่งเราก็เคยขี่มอเตอร์ไซค์กันมาถึงจุดเหนือสุดแดนสยามกันแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณน้องซันตากล้องจำเป็นของเราในทริปนี้ด้วยนะฮะที่ถ่ายรูปไว้ให้ หลังจากจอดถ่ายรูปกันเสร็จก็ออกเดินทางกันต่อเพื่อที่จะไปให้ถึงที่พักของเราที่จองไว้ที่อำเภอเชียงของ มีชื่อว่าโรงแรมเชียงของทีการ์เด้นก่อนที่จะมืดนะครับ พวกเราจองกันผ่านแอป Agoda ได้ในราคาคืนละ 1,272 บาท โดยถนนที่ใช้วิ่งไปยังที่พักก็คือถนนหมายเลข 1041 แล้วตัดเข้าถนนหมายเลข 1290 ผ่านอำเภอเชียงแสนและอำเภอเชียงคำ แต่ในคลิปนี้ GoPro ของผมก็แบตหมดก่อนที่จะไปถึงที่พักอีกแล้วนะฮะ ผมก็ขอลาไปด้วยบรรยากาศของเส้นทางที่จะไปที่พักของพวกเราในวันนี้จากอำเภอแม่สายไปอำเภอเชียงของเลยก็แล้วกันนะครับผม ขอบคุณทุกๆคนที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับผม ครั้งหน้าจะเป็นการเดินทางไปที่ไหนต่อฝากทุกๆคนติดตามด้วยนะครับ หากชื่นชอบฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ หรือร่วมคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนสถานที่ท่องเที่ยวกันก็ได้นะฮะ หากคลิปนี้มีจุดไหนที่ผมพูดข้อมูลต่างๆผิดไปผมต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ